คันนี้ก็เป็น Honda Joker ครับ จะมาแนะนำวิธีไล่ไฟระบบไฟนะครับสำหรับรถจอดนานเครื่องไม่ติดนะครับ ไฟไม่ออกหัวเทียน ลำดับแรกนะครับ ก็ถอดหัวเทียนมาเช็คไฟนะครับ ว่าติดหรือเปล่า เราก็ถอดหัวเทียนมานะครับ แล้วก็เสียบกับตัวนี้นะครับ รถจอดนานสตาร์ทไม่ติดก็เช็คระบบไฟครับ ระบบน้ำมัน อันนี้ก็เช็คระบบไฟก่อน แล้วลองสตาร์ทดูนะครับ ว่ามีไฟออกมาไหม พอหัวเทียนไม่มีไฟนะครับ ก็ ไล่มาครับ ไล่จากสายมานะครับ เข้ามาก็จะเจอตัวนี้นะครับ คอยนะครับ คอยหัวเทียน แล้วก็เช็คสายนี้นะครับ ดำเหลืองนะครับ สายคอยหัวเทียน ถอดมาเลย นี่ครับ ถอดมานะครับ แล้วก็ เขี่ย เขี่ยกับโครงนะครับ แล้วสตาร์ท อย่างนี้นะครับ เอาแตะโครงไว้แล้วก็สตาร์ทนะครับ อย่างนี้ไม่มีไฟนะครับ ก็ไล่กลับไล่ต่อไปนะครับ ไล่ต่อไปที่กล่องนะครับ นี่ เมื่อกี้ดำเหลืองนะครับ ดำเหลืองก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสายมาจากคอยนะครับ เราจะไล่ย้อนกลับไปที่มัดเครื่องนะ ก็หา หาหลอดไฟก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราเช็ค เราเช็คสายดำเหลืองแล้วนะครับ ก็คือไฟไม่ออกมาจากกล่องนะ ก็สันนิษฐานเลยว่ากล่องพังนะครับตัวนี้ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาเช็คตัว สาย ฟ้าเหลืองนะ ฟ้าเหลืองก็คือออกมาจาก มัดนะครับ มัดข้าวต้มหรือพันเซอร์นะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เนี่ย สายฟ้าเหลืองนะ แล้วก็ ถ้าไม่มีเช็ค เช็คสายไฟนะครับ เช็คไฟก็ ปลดสายออกมานะครับ แต่ผมมีตัวเช็คไฟ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันนะครับ ว่าไฟมันจะมี มีออกมาจากพันเซอร์ไหม มัดข้าวต้มไหมนะ ฟังเสียงสตาร์ทนะ มีไฟนะครับเนี่ย มีไฟนะ ก็แสดงว่า มัดตัวนี้ไม่พังนะครับ มัดข้างในเนี่ยพันเซอร์ไม่พังนะ ก็แสดงว่ากล่องพังนะครับ เพราะว่า สายขาวฟ้ามันออกมาจากมัดแล้วนะครับแต่มันเข้ากล่องแล้วมันไม่ออกจากกล่องนะ ก็คือมันเข้าสายฟ้าสายสายฟ้าขาวเนี่ยฟ้าเหลืองเนี่ย มันเข้าไปที่กล่อง แต่จากที่กล่องอะไม่ออกมาที่คอยนะครับก็คือสายดำเหลือง ก็สันนิษฐานว่ากล่องเนี่ยพัง เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกล่องนะครับ อันนี้เป็น Joker นะครับ Honda Joker ห้าสิบ ซีซี ระบบเครื่องจะเป็นเสื้อตั้งเหมือนกับ พวก จูริโอ นะครับ จูริโอ เป็นเครื่องเสื้อตั้งแล้วก็ระบบสายไฟจะเป็น zx เหมือนกับตัวนี้ครับ Joker ก็เหมือนกัน ระบบเครื่องเป็นเสื้อตั้ง แล้วก็ระบบสายไฟเป็น zx นะครับจะเป็นปลั๊กเดี่ยว zx ปลั๊กเดี่ยวนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมว่ากล่องพังนะเดี๋ยวมาลองเอากล่องของผมใส่นะ กล่องที่สร้างสั่งสร้างนะครับแต่ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ zx แล้วก็ปรับจูนได้นะครับ อันนี้กล่องตรงรุ่นนะไม่ต้องแปลงเสียบได้เลย อันนี้สำหรับ zx นะครับนี่ไฟก็จะติดแบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับแล้วก็เช็คเช็คสายดำก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ pulser มันออกมาแล้วไฟมาจาก pulser แล้วก็คือ สีฟ้าเหลืองหรือฟ้าขาวนะครับ ทีนี้เราก็นี่จิ้มเลย จิ้มสายดำเหลืองนะครับจิ้มไปอย่างนี้ แล้วก็มาลองสตาร์ทนะ อ่าไฟมาแล้วนะครับ นี่ ไฟมาแล้ว ตอนนี้ไฟก็ผ่านมาที่ ตัวนี้แล้วนะครับเข้าไปที่คอย ไฟเข้ามาคอยแล้ว เดี๋ยวมาเช็คดูหัวเทียนนะครับว่าไฟออกไหม คลิปนี้ไม่ตัดเลยนะครับยาวๆนะ ไฟมา ระบบไฟมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ อีกหนึ่งปัญหาโลกแตกนะครับก็คือ รถจอดนาน ปั๊ม ไดแฟมเสียนะครับปั๊ม vacuum นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เราใส่สายใส่นะครับเพื่อให้เห็นนะครับว่าน้ำมันมันขึ้นไม่ขึ้นลองสตาร์ทนะครับ ดูน้ำมันมันขึ้น เวลาสตาร์ทอย่าแช่นานนะครับไดมันจะพังนะครับ ก็สตาร์ททีละนิดๆนะครับ ครับ เห็นไหมครับมันดูดน้ำมันขึ้นนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนปั๊มนะครับ ปัญหาโลกแตกนะครับ ที่เจอกันบ่อยตัวนี้ ปั๊มไดแฟมใหม่นะครับก็ เดี๋ยวแก้ว นี่ครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับก็คือแวคคัมนะครับออกมาจากเครื่องนะก็คือตัวนี้ ปั๊มนี้ก็เหมือนของเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถอดสายใส่ ตัวนี้ก็มาจาก ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันคือตัวนี้ก็คือตัว ตัวสายนี่นะครับ ทองเหลือง แล้วก็ตัวนี้ตัวบนก็คือ ออกไปเข้าคาบูนะครับ ดีใส่ก็ไม่ยากครับก็ใส่แทนของเดิมเลยสายก็ต่อเหมือนเดิม
มันก็ยังไม่ติด
ดูด้วยนะครับว่าสายแวคคัมมันรั่วมันแตกหรือเปล่าถ้ามันรั่วมันแตกน้ำมันมันก็ปั๊มไม่ขึ้นเหมือนกันนะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ใครรู้แล้วก็ผ่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวคาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูปั๊มนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเรียบร้อย ลองสตาร์ทนะครับ เนี่ย ขึ้นปี๊ดเลยครับ เนี่ย อันนี้เราเปลี่ยนปั๊มแล้วนะเนี่ย จะดูน้ำมันขึ้น แล้วก็ อุดคาบูช่วยหน่อยครับ อุดคาบูช่วยหน่อยแล้วก็สตาร์ท น้ำมันไม่มา มาจากสายแล้วนะครับ เมื่อกี้ท่อรั่วนะครับ มาสตาร์ทใหม่ อุ้ย ติดแล้ว รู้ไหมทำไมสตาร์ทไม่ติดพอใส่ท่อแน่น ดูนี่ดิ หมาล่าทำรัง อืม สุดยอด ถึงว่ามันไม่ติด เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู โอ้โหไม่ติด น่าจะตันแบบสุดๆอ่ะ อือหือ ตันหนักมาก เรียบร้อยครับ ท่อตัน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าตันไม่ตันเนี่ย อันนี้ท่อรั่วนะครับ พอท่ออุด พอเสียงเงียบปุ๊บ เรียบร้อย ดับเลย พอท่อไขแน่นสตาร์ทไม่ติดเลยครับ ดับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ กับ Honda Joker นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ